มีคนมาปะวะ ไม่ได้ดูด้วย
ลาด
พี่ไออะไรนะบาเลตยิงเม็ดนึงโคตรเจ็บเลย ได้แล้วพี่
ตองควงใครเอาอยู่หน้านี่นะ หน้าตู้นะตองควงอ่ะ ครับไล่ไปทีละเมืองเลยครับผม ไล่ไปเลยครับเข้าโรงงานไปหอนาฬิกาออกนู่นทะลุโลกออกนอกอวกาศ
เดินเดินกันตาย
หมวกตึงจัด <laughs> หมวกตึงแต่คนเล่นไม่ตึงเด้อ
นู่นนู่นนู่นอยู่บนฟ้านี่นี่
ไหนอ่ะบนฟ้าไม่เห็นมีเลย
คอยไล่คิวผมดิ
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ ไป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 เอามันไปเอามัน พวกนี้อย่าให้อยู่ในเม็ด มันไปตาย
เฮ้ยตรงบันไดโดดลงข้างหลังแล้ว วิ่งลงข้างหลังแล้วมันจะน่าจะออกไปข้างนอกมันน่าจะไปลงมันน่าไปลงเก็บเครื่องบินน่ะ
จะทำให้ไปดี
ตามไปก่อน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  หมดตี้ ใครยืนชุบอยู่วะน่ะเมื่อกี้
มันกำลัง มา
ไม่ยิงมันล่ะ
เฮ้ย
ทำไมไม่ยิงมัน
พี่ยิงอยู่คนเดียวจะให้ใครยิงเหรอ
ไม่ใช่ก็เมื่อกี้มันยืนอยู่โล่งๆทำไมไม่ยิงมัน
ไม่รู้ผมพูด
อยู่บนบ้าน เห็นเปล่า
แม่มดพี่แม่
ชาร์จเอง
มันอยู่บนบ้านแม่มดด้วยนะระวัง บ้านโดเรมอนหลังไกลด้วยตัวหนึ่ง
ได้หนึ่ง หาไม่มีเลย
บ้านแม่มดบ้านแม่มดทางนี้ด้วยตัวหนึ่ง
โอ้พี่นี่เป็นคนว่า
ป้อมพี่ป้อมป้อมป้อมซ้ายมือพี่หลังต้นไม้
เอ้าโดน
ยิงไม่ได้ป้อมอ่ะมันอยู่คนละฝั่งมันอยู่คนละฝั่งเล่นไม่ได้ยิงไม่ได้
โดนพี่นะ
ชุบได้ปะน่ะ
ได้ครับได้
แต่
อยู่หลังต้นไม้
บ้านแม่มด
ล้มล้มล้ม
ทำยาแป๊บ
ล้มสองล้มสอง
หมดหรือยังพี่
ตรงไอ้วอตรงไอ้วอแดงหมดตรงไอ้วอแดงหมด ระวังเด้อระวังหลังด้วยระวังหลังด้วย ดูฝั่งโน้นแล้วก็ดูหลังด้วย อย่างเอา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
บ้านไม้พี่บ้านไม้
ไม้ไหนล่ะมันมีไม้ตั้งกี่หลัง
นี่ไง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่
โดนไป ที่ 300จริงๆเอามาทำ
เห็นเปล่า ฝั่งตรงข้ามโอ้โหไม่รอเลยเล่นรอตี้ด้วยอะโหล
แป๊บนึง
ล้มล้มล้ม
หมดเลยพี่
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดตัวนี้มันยังไม่หมด
ตัวนึงอะผมจำได้ว่ามันวิ่งลงอ่ะ วิ่งลงตัวหนึ่งพี่
ไอตัวคาบุกิอะดิ
ใช่ครับวิ่งลงหนึ่งตัว
บ้านแอลหรือเปล่า
มาแนวไม่มีนะพี่เมื่อกี้เข้าไปอยู่
ไม่รู้เหมือนกันไปก่อนไปก่อน27 วิ มันระวังบ้านชุบอ่ะระวังบ้านชุบไว้บ้านชุบอ่ะ
พี่บังพี่ มาบวกกันพี่
ไม่มีคนเลยเว้ยทางนี้ไปไหนหมดวะ
ตรงเนินนี่ผมว่าโผล่มาแน่
ไม่มีว่ะ อยู่พยาบาล
ดาวดาวดาวพี่ดาวดาว
ยิงไม่แตกเฮ้ยไอวอเทพปะเนี่ย ข้างหน้าเห็นเปล่า ล้มไปหนึ่งอ่ะตรงนั้นอ่ะมันชุบกันได้ปะน่ะ ยิงกูอ่ะไหนดูดิไอตัวยิงอ่ะอยู่ไหน ยิงเหรอยิงเหรอ
มาไอ้บ้านโรงเรียนบ้านโรงเรียนพี่ตัวนึง
อยู่โรงเรียนโรงเรียน ยิงเหรอยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ
โอ้ยไม่ถูก
ยิงเหรอยิงเหรอ ปิ้วปิ้วปิ้ว แบมแบมอยากเล่นด้วยครับได้ครับจะเอาเลขห้องเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
ไปแล้วพี่ผมเล่นเกมก่อน
ปิ้วปิ้วปิ้ว